เอาแว่นมามาป้าถือให้ มาถือแว่นให้ อุ้ยเด็กจิ๋วน้ำทะเลร้อนมากค่ะ เนาะ โอ้ย
เออทำแบบนั้นแหละแล้วหนูก็จะขี่หลังหา
อ่ะ โอ้ย ว้าว
ไม่เป็น
เด็กจิ๋วลุย ว้าว
ไม่มีขึ้นแล้วลุยได้
ปลอดภัยไม่มีคลื่นแล้วโอ้โห
ปลอดภัยไม่มีขึ้นแล้ว เออ
ลงมายืนเองแล้ว
น้ำไม่เอาน้ำแข็ง
เฮ้ยไอ้เค็มหวานเจี๊ยบเลยชิมแล้ว หวานเจี๊ยบเลยจิ๋ว
หวานเจี๊ยบเลยอยากกินเลย
ไม่มีคลื่นแล้วปลอดภัยแล้ว
พี่อยากได้ด้วย เราจะไปกับพี่
ไม่มีคลื่นแล้วจิ๋วปลอดภัย นั่งนั่งยืนยืนยืน นั่งนั่งเอา พอขึ้นมากระโดดเลยนะอ่ะกระโดดโต้คลื่นค่ะ <laughs> ขึ้นลูกใหญ่มาจิ๋วเตรียมปะทะเตรียมปะทะ เตรียมรับแรงกระแทกค่ะเด็กจิ๋ว โอ้ยเบาเบาจะแค่จะกระจีพุงนะ <laughs> แค่จะกระจีพุง โอ้เบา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 ขึ้นลูกใหญ่มาแล้วจิ๋ว <laughs> เดี๋ยวใครไปถึงสากรชนะนะ
ใครยืนค่ะกันชนะ คนนั้นด้วย
โอ้ยเจ็บ <laughs> เจ็บไหม ใครชนะ พี่ชนะ ป๊าป๊าคนที่สอง
ร้อน
เด็กจิ๋วคนที่สาม นี่ไปอยู่ข้างบนลูก
เมื่อกี้เค็มสีเลยอ่ะ
อ้าวยืนถึงไหม
ไม่รู้ว่า
ยืนถึงไหม ยืนถึงนี่
ไม่รู้ว่าน้ำมันลึกขนาดนี้ก็เลยกระโดดลงไปเลย ลึกมาก
เฮ้ย เจียวจะไปลงน้ำทะเลทำไมน้ำสระเล่นสบายกว่าตั้งเยอะนะฮะ หวานกว่าด้วยหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ